อ๋อครับมือเลียวในกอขาวขอเด็ดแต่ผักถึงปีไต้อ่อนเลครับเขาวกอด้วยอ่าที่มันรัดในหนึ่งวันสามสี่เปลาะค่ะเนาะอันนี้ไต้อันซี่ไตในหมี่อันห้าวคารุ่เซี่อันห้าวคารุ่เนี้น้ำออกอีกเหมยสูงค่ะเนาะเหมยสูงครับพี่น้องค่ะกุ๊กงก็เตรียมเนึ้ออ่นไล่เปรบุกเตรียมก็เรียกก็ใหญ่ค่ะเนาะอ๋อครับมือเลียวในกอขาวขอเด็ดแต่ผักถึงปีไต้อ่อนเลยครับเนาะ มื่อเดียวก็ตึกเมียนของมันไล่สดมันใส่ไล่สดอยู่ค่ะเนาะขาวก็ตวยอ่าที่มันรัดใน1วัน3 4ปค่ะเนาะอันนี้ใต้อันใต้นี่มีอันเฮาคาโลซ่อันเฮาคาโลนี่นําออพี่พี่แหเดียวก็ว่าเปลี่ยนใต้เฮ็ดตัดื่อจัดวันเมืองใต้ีเฮาเปลี่ยนใต้เฮ็ดตัดใต้สมใต้เฮาันกันอ่ามันหาลองแเรียกเจ้าคือเฮาาออหน้าลิ้นอันว่านั่ อันเฮาขาว่ามันซ้อนกันมันป่วนเปลี่ยนนาตินาลินกันน,น่ะมันมันคาลมาอยู่ในเมืองใต้เฮาขา70ปีปลาย2ป่ปนขา2ป่นนาตินาลินขากะลืบขะเลกะลำขะเลเ,เลกนี่าาลนาลินานะเปลี่ยนใต้เฮาาเปนใต้นกนดูนี่กันกมาโคลายเฮ็ดน่ะโคเขียวเฮ็ดไหนเพราะว่าเปลี่ยนนใเตะเพราะว่าเคยอ่าหันลงีเปนีมันน,นี่ ข้าวเขาหลัดหนีตั้งมือมันขานะมือตัวขานะตั้งเมืองขุนเมืองขึงห้ามไงวันห้ามกาหือควรไปเพมีหลายปากควรไปเพมีหลายเหียงค่ะเผอเอาปุนพรนมันไหลเผอเปลี่ยนก้นยือ้อเผอเปลี่ยนก้นมือหาเผอั้งค่ะในขานะเพราะว่าข้าวเขาเขดตัวมาอ่าขาวตั้งหาเหลือนหกเหลือนมาในเปียวหลัดความ มันเป็นรองแต่เยอะกันค่ะเนาะเต๋เตมันเข้าขยรัดค่ะเขาก็อ่ามือสองปีบนมาค่ะก็ยามไล่สดอยู่หันใต้ต่อใต้หนังกันมาตื้ยืดกันค่ะก็สู้ขึ้นหรี่ขามใครอ่าให้มีรองแต่เยอะเหนือเจ้าคือเขาขาดหนังกันรัดน้ำกระเทือเขาขาดติชุ่มติตัวล็อกเป็นขนาดค่ะเนาะมือเร็วทีเขาก็ไล่สดอยู่อ่าเขาก็มีเพียดกันอยู่ค่ะเนาะ ปีเก็ทา่าดีเลหันขาอยู่ค่ะเนาะขาในเป็ี่ยนไต้เมืองกึ่งค่ะจีเกิดเมืองนอนของเขาเขาเปล่นเมืองขุนค่ะเนาะจากที่ที่เกิดของเขาค่ะคนไปเพ่หมีกาหื้อยู่จ้ามกันมือนั่นเปลี่ยนเสี่ยงหื้อมือเลียวเปลี่ยนเสี่ยงหื้อนี่ปีเอามืดด้วยค่ะอย่าไปอยู่ไกลๆให้อยู่ดังตีให้ด้วยถ่อมเมาไปอันนั้นเป็นต่างกันค่ะเนาะปีเอ็ลองเตะ เปลี่ยนเต้มีเจียงหือกินเจี่ยงหือในคาในโป้เมีพี่น้องื้อคือของขามีไว้เอาตีเฮือนค่ะเลยไปอา่าหน้าผัวเลือนมันมาเอาวค่ะนะเพียวอย่าพีอา่าอยู่ที่เก่าที่เลียวซชนั่งไล่สดเอแบบียบเอียบอบค่ะเหมือนตังเขาขาพี่น้องยามเขาห่มปังกูมันเดียวกันายามเฮ็ดหมูเลี้ยวซุ่มเดียวกันมาข้ามใครเตีย้ยรักข้ามใครยากค่ะเนาะฝากถึงคานาะ ก็ว่าลองไต้เ่าหนังกันไว้ขามุมแ่มันเปลี่ยนลองแตกแยกสีนี้เต้าคือเหลียวกันข้าเนาะมันมาอยู่ในวันเขาเมืออเขาเปลี่ยนกะหืขีเน็กเตี้ยกินไตเขาหมอกกะหืปีห่อมนคข้าเนาะมือเหลียวมันนี่เขาขันังกันเว้มือเหลียวมันเหมือนกันตั้งเ่าขาดกางเหวอ่ากางตูถนไม่ตูเลยมาเขาหมัดเอาตูนันเว้มันดีเหมือนในแปดข้าวเนาะเขาขาดดีชุ้มเป่นปีเ่าอย่าไปกัด ညံတိကတိလေခိုလိုက်ဟဲ့နန်းဟဲ့ไหนเออကာဟုံมาနာဘီဟောกอมไลหันบีဟောก็ซ้ําหันมื้อข่อยยินมาปามากวงเออเล่ากวงบันกันเปียวคํามันเปียวอย่าบีอัพเดตတဲ့ก็ပို့ဗတ်เปียวဟန်ကိုอันခ้าวไลชวนน่ะบีဟောโปไล่คําใครတက်เรียกเซาคือค่ะခါแน่ อ่าใครรัดอ่าให้เจ้าเข้อเข้านังกันขึ้นพิดกันขาห่มใครให้ใต้เข้าหนังกันขึ้นมากินเนื้อกันอ่าดีเปลี่ยนอ่าดีเฮ็ดขันยาวเจียบเตยมอคือข้าวกหูข้าวกรหุข้าวกหันข้าวกรด้วยกล้วยกะหนังหือเข้าพี่น้องเตยอุบกันไล่เตยเข้าหากันไลนั่นอย่าปีกะอยู่ภายละภายหนึ่งเสเสว่าอันนั้นไําดีอันนั้นอม่ดีอย่าพีเฮ็ดนั่นขันวะโปรไวเฮ็ดเจ๊งนั้นมากเข้าขา เตะอะถูกยาลูกหลอกปืนเหรเขาขาดเตะอ่มีตั้งออกซ้อมกันใตเข่าหนังคันเตะขึ้นจังกันขึ้นขนวีเนาะมือเหลียวเปียวก็ไล่สวดอยู่ขาเนาะก้ยกับมือเหลียวเปียวก็ไล่สวดเหรอขากกตัวอยู่ก้ยกับเปียวหลัดลองเตะเปลี่ยนเตะมันเปียวอยาดีมาซิมานี่กันอันเย้อันเอาอันมานี่เอาอันมานนี่ กวนปเพียวนำกาเหียวขาวันเมือ่อไงปีเอากาจ่อยเขา่าไหลอ่าอ่าถงเอ้ากอนน้ำมันไหลเตาปีเอาไหลาจ่อยเชียงหื้อเอาปุ่นพอนมันปังตึกเปลี่ยนอยู่วันวันเมื่อเหลียวในในกะอยู่ภายเก่าภายเลียวเสียสียอยู่กาเก่ากาเหลียวเนี่ยอยู่อันเก่าอันเดียวกาตีเปียวลัดนั้นขาป,ยยป,าขาปุยนยู้ดเทียวไปลัดก็ขาปุยหันเยาวามือ่อไงเปียวตีลัดว่าคือเทียงไงขายินเนาะขาปุยคู่แหวนตางเปียวตีลัดเนา่ย จังหลูลาที่ยังด้วยดิพวกว่าใครเปลี่ยนรองตีมันกัดด้วยว arring, ome, ันเลยวันนั่นเอาแหละถอนถอนไม่รัดถอนถอนไม่รัดมีปวดเยอะอ่ามันมีพอน,พ <God. S 2> ном, นดีครับคนไปเพียเราเหมียวเดียวปุ๊ดเตียมบันเตียมเมืองเอาครับพียเขาสำตึกวันนี้เขาใต้หนังกันอันยาวอันอยู่ดิดิหาลองเต้ยกเข้าเจ้าขึ้นเร็วกันเว้ยโอเคเนาะ มือสูงปีน้องขากรุ๊ปโควนผู้ใหญ่ก้นหรองขาหนอนสามวาข้าวเขลัดพิดัดเพิ่อที่เฮงที่เกลื่อนในกบยาปีกะเซนีนหรือวันไล่ขานอักักมาหาข้าวเขาตั้งสูนตัวข้าวเขายินดีครับตอนตุ่นตาตอ่นตาปีน้องเขาเดี๋ยวมาบนเมื่อปั่นข้าวเขาเลยมาปั่นทางหูข้าวเขาข้าวเขาเดี๋ยวย้อนตรงตักปีน้องเขาหมอกขนายกงในก้อนข้างนอกวันเมื่อไง